สวัสดีพี่น้องยามมื้อแลง ยามมื้อแลงวันที่สี่สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง พ่อเขาเพจก็ลงมาโค้ง มาเบิ่งเรือ มาสาวเบิ่งเพียก งาใหม่งาเศษเศษใหม่ผ่านนักขนาด <laughs> เอาออกละพี่น้อง เบาละเพียกพ่อคำเพชรถ้าน้ำมันลดลงอีกพ่อคำเพชรก็สิมาเสียบเบ็ดบาด บรรยายให้พี่น้องเฮาได้ฟัง <laughs> บรรยายให้ฟัง เฮ็ดจังใด ตอนนี้ก็ผูกเรืออยู่ใน เชือกเพียกนี่ล่ะพี่น้อง ย่านละว่างั้นตึงขนาด โอ้บ่าวสวยมาพอดี บ่าวสวยมายามรอบ มาลุ่นเบิ่งพี่น้องมาลุ่นบ่าวสวยสิมันบ่ บ่าวสวยมายามรอบยามมองได้ โอ้ยามมาแต่ทั้งเทิงมันมานบ่เด้บ่าวสวยเอ้ย ฮะ มานแน่ละหันเนาะ มานอยู่ดอกบ่าวสวย น้ำโค้งรถป้าเขา
สวบอยู่นี่ว่านี่ทับ
ห่วยป้ายังละเว้ย ป้ายางบ่จัก ป้ายางไดถ้ามันสวบแห้งๆมัน เออป้ายาง เฮาเห็นทั้งอันในคลิปก็เจ้า เอาบักเขือเอาบักเดือเฮานะบักเดือสุกปั่นปั่นปั่นแล้วเสียบเบ็ด แล้วก็ใส่ปอมปอยไป ย้อนศอกเดียวหนึ่งเขาเจ้าย้อนหั่น
นี่นี่นี่
เออปลายางละมันเข้าหั่นปลายางใหญ่ตัวละสี่ห้ากิโล
บอกว่าความ ก็คือบัวอันใช่ว่าคือบัวสิบเอ็ดว่ะ
เห็นเขาเจ้าย้อนบักเดือมันก็ยังถือมันสิปลายางนั่นแหละมันเข้ามาฝั่งได้
ตับโอ้โหว่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ละ เอา
ความเพียกวะนี่
บ่ของไผสั่น
จาก
บ่แม่นของเฮาได้
ของไทยวะ
สิปลอมรอบนั่นแหละ ปลอมรอบเขาแล้วปลอมรอบไผสั่นคันบ่แม่นของพ่อใหญ่แหล่หรือของหมอแสง พู้นเพิ่น
ผมใหญ่เหลบมีก็มีซ้ำนั่นตัว
บ่ สิจักแล้วสั่น ปลอมมันของบ่จักแล้ว
บ่หันผูกอยู่หันหัน
บ่
ของไฟตัวนี้
ปลอมไผสั่นบ่แม่นปลอมเพียกเฮาได้
อันนี้
อืม สิปลอมรอบอยู่ดอกเอาลาวขึ้นซะนะ
ว่าคนผูกไว้ยังมาเล่นคือบ่เห็น
จังว่าติ เอาหิวขึ้น เคยมานอยู่ตัวเว้ย ป้ายังล่ะบ่ล่ะป้ายังล่ะ โอ้ย เบาแวงแวงมีจีรีอยู่เว้ย
นางเอ้ย
นางเอ้ยแป้นเติดอยู่
นั่นแหละของพญาแหล่พี่บอก
บ่ยามบ่ของพ่อใหญ่แหลง
เราบ่ได้มาบ่เราไปไส
เราเขาลงหม้อหลายมือเลยตัว
ห่านเป็นหยังเว้ยพ่อใหญ่แหล่
ท้อง
บ่
เออ แหลพยายามเมืองพยาบาล
โอ้ผมไปหาเหรียญสาวพยาบาล
เขาลงหม้อหลายมือละ กำลังออกมามื้อนี้
บ่ อ๋อ แล้วเป็นหยังล่ะ หมอว่า
ใส่ เกี่ยวกับระบบใส่เรา
ใส่บ่ดี ใส่เป็นหยังไว้ใส่ อักเสบบ่
เขาว่ากินมันลำไยลายบ่เขาว่า
มีส่วนเด้อลำไยได้ มันห่อน
เจ็บท้อง
เอาเบิ่งไปน้องกันพี่น้องว่าสวยสิมานบ่
หลังนี้ได้ถือกุ้งใหญ่มื้อนั้น
โอ้ ถือไป คู่ยางเนาะเว้ยเนาะ โตบ่ดึงเบิ่งในสวยปลอมมีหยังหั่น
ได้
อันแล้ว
เพราะว่าปลอมหลอกแล้วข่อยว่า ปลอมอีหยัง
ก็สิปลอมรอบมันตัว
หลอกไผ หลอกมันยังไง
ก็สิมีไผสักคันบ่มี
เป็นพวกแซงบ่นี่
เขาแซงกันลังเดียวหั่นตัว
ไป ก็เพิ่งตัว
สิ เออลังเดียวแล้วสั่งของมัน ตัวนั้นมันปลอมจังซั่น
ของแดงบ่จักนี่ก็ได้มันเอามันเอาหลอกมาใส่ใหม่อยู่
สิแม่นแล้วท่านมีรอบสองลังเนาะ
อันนั้นเอาหลอกมาใส่ใหม่อยู่มื้อนี้ มันของแสงซะ
บ่
พ่อละ
เอาหิวขึ้น
โอ้ยเสียหนาเลย
สิขอหมกแสงแล้วมันได้รอบมาใหม่ที่หั่น
แล้ว
แล้วจัดบ่มี
มันว่าเอาหลอกมาใส่ใหม่อยู่มันว่า
โอ้สิแม่นของมันแล้วเว้ย เบิ่งแล้วมันสิเป็นหยังปลอมหยังกันบ่แม่นปลอมหลอก
เออเดี๋ยวจะลุม แม่นละนี่มันเบาอยู่
อยู่ไสล่ะคือบ่ยามมองนี่
โอ้ผมประกล้าศยางไปอายก็เจ้าจะกี่เหอะ
ฮ่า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 นี่แต่กี่เหอะว่าซั่น
เด้อพญายกระเพชรน้ำลงไปเบิ่งอยู่ลุมเด้อ
อยู่หั่นบ่ เจ้าสิไปบ่เจ้า ข่อยก็สินำลงไปอยู่มันบ่ไกล มันบ่ไกลตัวหันแนมเห็นอยู่เว้ย
ลังบ่อยู่สี่ลังบ่
ไป นำไปเบิ่ง
สี่ลัง
ปลาอยู่ลุมเปล่าสวยดึงหลอบพี่น้อง
ทีหลัง
อ่ะห้าวขึ้นรถเปล่าสวย มันเป็นจะได้ปลานี่ อืม เว้ย บ่มีเด้พี่น้องเอ้ยบ่มีบ่มี
น้ำมันน้อย
อืมบ่น้อยดอกแต่ว่ามันหักปลามัน ถ้าน้ำลดน้ำบกมันก็บ่อยากถือโลด บรรยากาศที่แม่น้ำโขง ขึ้นหอดกอไผ่พี่เว้ยน้ำเบิ่งนี่ที่พี่น้องเพิ่นขึ้นหอดกอไผ่พี่เด้พี่อยู่เทิงพี่ <laughs> น้ำปีนี่ นี่ละอยู่นี่ระดับนี่ ถ่ายคลิปไว้เบิ่งพี่หนานํพี่น้องเนาะ พี่น้องอยากเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งว่าน้ำโขงปีนี้อยู่แถวนี้แล้วบ้านพ่อคำเพชร ต้นไม้ใหญ่ อันนั้นพ่อใหญ่ทศพร เพิ่นก็มาหาถ่ายคลิปคือกัน มาเบิ่งพ่อใหญ่สวยบ่าวสวยเราดึงหลอบดึงไส้ บ่มาน แต่ปลาในเรือสิมีอยู่ดอกเบิ่งแหละ อืม
เอาจะเบิ่งพ่อใหญ่แหละ
อืม เขาพญาแลก็มีบ่อยู่หั่น ล้างไต บ่มี
มันแหละเบิ้ลแหละ
เบิดละ
ยังผมพ่อใหญ่แหละคือบ่ได้กิน
มีแต่ของพญาแลบ่ถือกัน อยู่เทิงหั่น
ผมไปแลได้มาตุ้นตัวเดียว
บ่ ใส่เบ็ดสิถืออยู่นี่ประตูน
สามตัว
โอ้ อยากเบ็ดมาใส่ใหม่อยู่
กิโลไปว่ากันนะ
อ้าวผมมาเบิ่งครับพี่น้อง
เออ
คนยำหลอกในน้ำโขงนี่ครับ
ไอ้ล่ะ
ลาย อยู่หากินตาม
ไอ้ล่ะขึ้นเรือขึ้นมา
โขงเด้อพี่น้องเด้อนี่
เบาดามบ่ นาน
พี่น้องเพิ่นก็แล่นเรือขึ้นมาแต่หายามหลอบยามเบ็ดคือกันครับ
โอ้
ชมครับ
เบาดาม เอาพี่น้องเอา เบิ่งเบาสวยดึงหลอบคือเก่าหั่นล่ะ
ดึงหลอกขึ้นมา
ดึงหลอบดึงไส้ เออ
เด้อพี่น้อง
<laughs>
โอ้ โอ้ย
เอาเอาไปในทศพรเอา เอาเบาสวยเอา หามันขึ้นหามันขึ้น
ว่าจะขึ้นมาปลาขึ้นมาเบิ่งดู
อยากเบิ่งปลาข้างปลาเครื่องใหญ่นี่นะ
ตัวใหญ่ๆเด้อ
มันเป็นยังไงนะเว้ย
ตัวใหญ่ๆขึ้นมา
เออขึ้นไหนเป็นหยังเห็นว่า
โอ้ยามดอกก็ได้
เม็ด จีหลีเลยพี่น้องเอ้ย เอาครับผมคลิปนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเก่าครับผม ให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศช่วงแรงๆวันที่สี่สิงหาคมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบรรยากาศยามมื้อแลงบ่าวสวยดึงหลอบดึงไส้ พี่น้องเฮาก็มาหาอยู่หากินคือเก่าคู่มือคู่เว้นนั่นล่ะครับผม เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องก่อนสิลงคลิปให้พี่น้องได้ชมอีกเทื่อนึงก่อน
สวัสดีครับ
ให้ชมก่อนปลาบ่าวสวยปลาบ่ใหญ่ทศพรกับบ่แม่นตัวน้อยเด้อพุ่นปลานางใหญ่ โอ้ย
ไปได้อยู่นี่สิบสามสิบสี่โล
ห้าหกขีดพุ่นตัวหั่น
มักเทว่า
พุ่นบ่าวสวยก็มีแต่ปลาบ่าวสวยเบิ่งโซ่อุ้ยปลา
ฟังคุณบ่ จัน
ของลุงจูมือนั่นก็สิบสามโลก
กดหมอก็มี
สิบสามโล
ว่า
ถึกยังเรา
ที่รอบเรา
ถึกรอบนี้เด้นี่ ปากห้อง
อ้าวบ่เห็นดอกเห็นติวแต่เอาเราเมื่อบ่เห็นตอนเราเอาขึ้น
ปล่อยแล้วเห็นดุ
โอ้
ง่ายเด้อวะ
ปลาปลาของหน้านี่มันซามาแต่ใดใดพญาแหลก็เอาได้ปลาของหน้า
บ่ถึงเรียกคอยนี่แหละ
ปลาครึ่ง อืม
ไปบัดนี้แยก
ฮะพี่น้องคุณ รับชมกันยกดูพญาเลียนปลาเจ้า คุณน่ะพี่น้อง ปลานางอันนี้ปลานางใหญ่พี่น้อง
ปลาสงวกเรียกว่าปลานางเด้อครับ
เอออันเดียวกันล่ะกับปลานาง คุณบ่าวสวยก็อุ้ย
โอ้ยมันก็มางัดยังดิ
ฮะมีแต่ผู้มันมานพอก็เพชรบ่ได้ได้พอก็เพชรลงมา เบิ่งเรือมาเบิ่งแพร่ซื่อๆพี่น้อง
เฮ้ย
ฮะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
มาอันนี้บ่เจ้าห้านที่เอาเบิด